ลัคนาราศีพฤษภไม่รู้จะพูดว่าอย่างไงดีนะคะ ดาวหลายๆดวงยังรุมรักคุณยังให้ผลดีอย่างต่อเนื่อง ต่อให้ดาวย้ายนะ โอ้โห ดียาวทำใจได้เลยว่าดียาวๆ แต่คุณอาจจะรู้สึกมีความกังวลใจกับในเรื่องของงานนะ อันนี้ไม่ไม่ผิดนะ เพราะอะไร ดาวเกตไปวนๆเวียนๆกับอยู่ในเรื่องของการงานนะคะ ต่อให้เขาย้ายเนี่ย เขาย้ายเดือนนี้นะคะ เขาย้ายประมาณวันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ย มาอยู่ภพสุภะอ่ามาอยู่ในเรื่องของความคิดการงาน เพราะฉะนั้นหลักๆพฤษภเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องใช้ไอเดียความคิดหลักการบริหารนักวางแผนใช้สมองค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะมีความโดดเด่น เดือนที่แล้วคุณอาจจะรู้สึกห่อเหี่ยวเหนื่อยกายเหนื่อยใจเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากสุงสิงกับใคร แม่หมอบอกได้เลยนะ เดือนนี้คนละเรื่องกันเลยยังไงคุณก็ต้องเข้าสู่สังคมนะคะ สร้าง connection การติดต่อแน่นอน โอกาสที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสความเมตตากับคุณค่อนข้างสูงนะคะ ใครมีปมด้อยปีที่แล้ว โอ้ดาวพฤหัสอยู่วินาศนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายมองข้ามไม่สนับสนุนหรือแม้กระทั่งการขอสปอร์ตสปอนเซอร์นะคะ ขอ connection ขอผู้อุปถัมภ์มันไม่ประสบความสำเร็จ ปีนี้คุณต้องเปลี่ยนแล้วนะ ปีนี้เนี่ยอะไรอะไรมันก็จะเข้าข้างคุณ แต่ความเหนื่อยความจุกจิกความวุ่นวาย อ๋อแน่นอนค่ะ ดาวเกตมันไปวุ่นเรื่องของการงานเรื่องของความคิดนะคะ เดือนนี้มิถุนายนหลักง่ายๆเลย คุณใช้ สมองค่อนข้างเยอะบำรุงสุขภาพด้วยนะจ๊ะ อ๋อลัคนาราศีพฤษภแม่หมอจะขอฝากไว้นิดหนึ่งไม่ได้บอกเพื่อให้คุณกังวล คืออย่างนี้สำหรับราศีคุณเนี่ยนะคะลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพฤหัส ถ้าย้ายมาดีดีเลย แต่ถ้าเกิดเขาย้ายมาในจังหวะปีนี้เอ่อถ้าเกิดคุณสังเกตแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีอะไรไม่ค่อยดีเนี่ยคุณกรุณาไปตรวจสุขภาพนิดนึงนะคะเอ่อไปตรวจสุขภาพไปหาหมออย่าปล่อยให้เรื้อรังหรือแม้กระทั่งใครไม่เคยดูแลสุขภาพปีนี้ห้ามปล่อยปละละเลยถ้าดาวพฤหัสย้ายมาแล้วตกช่วงอายุที่มันไม่ค่อยดีอ่ะมันจะส่งผลเรื่องสุขภาพเพราะเขาเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะนั่นเองอันนี้ฝากไว้นะอ่าแต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเผื่อเผื่อไว้นะคะเอาละค่ะเข้ามาสู่ในช่วงของ เดือนมิถุนายนนะคะการงานดีการประสานงานการติดต่อการเจรจาวาจาเป็นทรัพย์นะคะพฤษภต้องแต่งตัวดูดีมั่นใจพูดจาดีๆเจรจาจะเกิดความสำเร็จต่อให้ดาวย้ายทยอยย้ายเนี่ยคือวันที่สิบดาวพุธย้ายก็มาอยู่ในเรื่องของการเงินได้ตำแหน่งเป็นเกษตรการเจรจาการติดต่อการค้าการประสานงานดาวศุกร์ย้ายตามมาอีกนะแล้วดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตรไม่พอดาวอาทิตย์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุคุณด้วยอ่า ดาวเจ้าเรือนภพพันธุ ได้ราชาโชค คุณจะมีโอกาสได้โอกาสในเรื่องของการงาน การแสดงผลงานอ่ะมีโอกาสในเรื่องของสินทรัพย์นะคะ หรืออยากได้อะไรก็มีโอกาสดีๆ ที่มันจะต้องแสดงผลงานให้โดดเด่นพฤษภดีมากนะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องอาย บางคนช่วงนี้อาจจะต้องพบปะผู้คนออกสังคมมีโอกาสดีๆ พบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สร้าง connection ดีจะประสบความสำเร็จมากๆเลยแต่ถ้าเกิดคุณบอกเป็นพ่อค้าแม่ค้าปกติเลย โอ้โห ช่วงนี้เจรจาให้ดีนะจ๊ะ ออร่าต้องเปล่งปลั่งร้านต้องแบบ เออ คือต้อง present ตัวเองให้มันแบบออร่าเกิดอะนะคะ ยิ้มหวานๆ โอ้ พฤษภนี้ได้เงินนะคะ เงินเข้ากระเป๋าแน่นๆเลย บอกไว้ได้เลยโชคดีนะคะ พูดจาแต่สิ่งดีๆ อันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดาวพุธเดินสวยขนาดนี้ ดาวประจำตัวตนเดินสวยขนาดนี้ กรุณาทำให้ตัวเองมีความสุข พูดจาแต่สิ่งดีๆ อะไรอะไรมันก็จะเป็นของคุณค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ลัคนาราศีพฤษภท่านใด นะคะ อยากจะทำงานด้านโซเชียล การติดต่อต่างประเทศทำเถอะค่ะ เป็นจังหวะที่ดีโอกาสที่ดี สุดแต่ใจจะไขว่คว้าเลยอะพูดตรงๆนะพฤษภนะ แต่ไอ้เรื่องเรื่องวุ่นวายเรื่องเครียดเรื่องปวดหัวอะไรที่คุณจะต้องจัดการเอามีแน่นอนนะคะ บางคนมีงานธุรกิจอะไรเพิ่มเติมด้วย หรืออ่าบางคนมีธุรกิจทำงานประจำอยู่แล้ว งานหลักเนี่ยงานหลักมีอยู่แล้ว ได้งานรอง งานรองช่วงนี้เข้มแข็งนะคะ ดาวอังคารไปเกษตร อ้าว อ่า อาจจะได้อะไรดีๆ อาจจะได้งานที่สองที่สาม ช่องทางสร้างเงิน ก็ช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ แต่คุณต้องผ่านความว้าวุ่นความเครียดหรือความวิตกจนเกินไป อันนี้อาจจะเป็นพลังงานลบที่จะทำให้คุณไม่สดใสได้ ต้องระมัดระวังนะคะ ตัวเข้มแข็งแล้วโชคมาแล้ว ก็สุดแต่ใจจะไขว่คว้าแล้วค่ะ ทีนี้แม่หมอบอกแล้วว่ามันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของงานอย่างเดียว เสน่ห์มาเต็มนะคะ พฤษภท่านใดระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้หกสี่ก็จับคู่กันดาวอังคาร ดาวภพคู่ครองของคุณอยู่ภพวินาศด้วยนะคะ เสน่ห์แรงมาก เข้าไปติดต่อไปพูดจาเจรจาอะไรกับใครเนี่ยคนจะปิ๊งคุณง่ายนะ เออ บางคนเนี่ย ระวังนะคะ รักซ้อนๆลับๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้จะฮอตประหลอดแตกเลย สำหรับลัคนาราศีพฤษภ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณรักเดียวใจเดียวช่วงนี้แฮปปี้ค่ะนะคะ มีความสุขคนรักก็พร้อมสนับสนุนพร้อมเอาอกเอาใจได้เลยทีเดียวเนาะ แต่ถ้าเกิดคนโสดช่วงนี้โอ้โหดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์พัวพันกันอย่างนี้ ดาวพุธอย่างนี้ มีสิทธิ์เจอ เจอคนรัก เจอคนที่มันคลิกกัน อ่า ทั้ง สภาพจิตใจและก็เรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วมันจะปิ้งปังปิ้งปังมันจะมีความสุขเออ นะคะลัคนาราศีพฤษภเพราะฉะนั้นฮอตมากๆเลย มีอะไรต้องกังวลอีกไหมสำหรับแม่หมอนะแม่หมอมองว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ย เป็นคนที่เป็นธาตุดินมีความอดทนค่อนข้างสูงนะคะเอ่อมันก็เป็นสไตล์ของคุณเวลาทำอะไรคุณจะมักจะมีความจริงจังโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะคุณอาจจะปวดหัวอะไรอันนู้นอันนี้คุณอาจจะคิดมากไปหรือมีความกังวลหรือคุณเป็นคนรอบคอบในขณะเดียวกันคุณอาจจะเป็นคนปฏิเสธงานไม่เป็นนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยิ่งรักคุณนะคะก็เลยจะให้งานชิ้นใหญ่หน่อยเรื่องปวดหัวหน่อยนะคะหรือแม้กระทั่งจะไป connection ติดต่อลูกค้าอ่าอาจจะได้งานใหญ่ๆมาเลยมันก็นิดนึงนะคะต้องวางแผนดีๆแต่พวกสี่หกห้าเวลาอยู่ด้วยกันดวงดีมากนะคะเขามีเคล็ดลับทางโหราศาสตร์รายละเอียดอีกนะแต่ถือว่าเมื่อสี่หกห้าแล้วมาอยู่ลัคของพฤษภนะคะโชคลาภการเงินการทองจะไปไหนมันก็ต้องเป็นของคุณนะคะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณอ้อเน้นย้ำนะพฤษภสุขภาพและรักซ้อนๆร้อนๆต้องระวังนะจ๊ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะลัคนาราศีพฤษภแม่หมอมีไพ่คุณเลือกสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ ลัคนาราศีพฤษภที่เลือกไพ่ กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่กองนี้เอามาเลยสองใบ ไพ่กองนี้เป็นรูปโครงกระดูกนะไม่ต้องตกใจนะคะเป็นไพ่ที่ความหมายดีมากนะคะก็ เขาไม่มีภาพวาบหวิวนะคะก็จะ YouTube จะไม่ค่อยจะไม่ได้มีปัญหากับเขาอะแต่ถ้าเป็นรุ่นเดิมรุ่นแบบไพ่ยิปซีทาโร่บางภาพก็จะดูแบบสุ่มเสี่ยงนะคะแม่หมอเคยโดนรายงานอยู่ <laughs> อ่าโอเคโอเคนะคะ ไม่ต้องตกใจอ่ะโอ้โห เอ๊ะช่วงนี้ นี่ ช่วงนี้ช่วงนี้นะทำอะไรลับๆล่อๆนะพฤษภนะหรือซ้อนๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะโดนตี <laughs> ไม่หรอกค่ะลัคนาราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาที่คุณคือแม่หมอบอกแล้วว่าเดือนนี้คุณจะใช้สมองค่อนข้างเยอะแปลว่าปฏิภาณไหวพริบชิงไหวชิงพริบมีเล่ห์เหลี่ยมไม่ได้ไปโกงใครนะคือแบบมันจะต้องมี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 เขาเรียกอะไรความพลิกแพลงอ่ามีการใช้สติปัญญาที่ดีและจะประสบความสำเร็จนั่นเองงานเยอะนะคะงานเยอะ อือหือ หุ้ยไพ่ดี เอ๊ะ เห็นปะ อะไร <laughs> เออ เขาเรียกอะไรอะศีลธรรมกับ กับอะไรอะธรรมะกับอธรรมเออมันอยู่ใกล้ชิดกันอะมันต้องเลือกให้ดีนะลัคนาราศีพฤษภเอาละค่ะเข้าสู่ในช่วงเดือนนี้คุณสังเกตไหมว่าไพ่หลักๆไพ่หนึ่งสองสามสี่อะไพ่หลักก็คือไพ่เมเจอร์ขึ้นถึงสี่ใบแปลว่า เดือนมิถุนายนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง กับชีวิตของคุณ ตัดสินใจให้ดี เรามาพูดถึงในเรื่องของการงาน จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความสามารถปฏิภาณไหวพริบ connection การติดต่อลูกค้าการเจรจาจะมีความสำเร็จ แต่ แต่ จะไม่ใช่อะไรที่แบบเด็กๆ เรียบๆง่ายๆ มันต้องมีความพลิกแพลงนะคะ ต้องเล่นใหญ่นะคะ แต่งตัว แต่งตัวเรียบหรูดูดี จะไปดิว คือ คือต้อง ต้อง ต้องทำให้ตัวเองดูมี power อะ ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ต่อให้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกันนะคะ มันมีความสำเร็จแน่นอน หกไม้เท้ามันไปถึงนะคะ แต่คุณจะต้องโดดเด่นจริง strength นะคะ strength เนี่ย เนี่ยดูสิ ในรูปจะเป็นมังกรก็ได้ แต่ถ้าเป็นปกติก็คือผู้หญิงรูปสิงโต ทำอะไรอ่ะ มันต้องใช้เวลา ทำอะไรอ่ะ มันต้องเล่นใหญ่นะคะ ต้องแบบมี power สูงๆ มั่นใจตัวเองค่ะ ไพ่กองนี้บอกว่าคุณต้องมั่นใจตัวเอง ขณะเดียวกันต้องเสริมความมั่นใจในทุกๆอย่าง บุคลิกภาพ ความคิด connection การติดต่อการเจรจา แล้วคุณจะได้ เห็นไหม ไพ่คือการประสบความสำเร็จ แต่ Hermit ขึ้น Devil ขึ้น บางอย่าง มันอาจจะมีเรื่องที่ก้ำกึ่งระหว่างศีลธรรมกับคุณธรรม คืออย่างนี้ บางคน พฤษภเนี่ยเป็นธาตุดิน ส่วนมากเป็นคนจิตใจดี แต่อาจจะไปเจองานบางงาน ที่มันต้องแบบ มันมีเรื่องผลประโยชน์บางอย่างที่คุณคิดแล้วคิดอีกจะดีไม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือไปต้องต้องไปตัดสินใจเอา เออ แต่มันมีโอกาสดีบางอย่างเข้ามา เออ เอาสิ เอาสิ หรือบางคนทำงานเพิ่ม รับจ็อบเพิ่ม หรือไอ้ที่ทำอยู่แล้วมันไปต่อยอด ต่อขยายได้ ช่วงนี้ได้เงิน แต่มันจะสุ่มเสี่ยงกับงานประจำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง หรือสมมุติพ่อค้าแม่ค้า คุณอาจจะไปเจอ product อะไรบางอย่างที่ มันได้กำไรอ่ะ ซึ่งร้านอื่นอาจจะขายแพง และคุณอาจจะขายแพงได้อะแต่คุณกำลังคิดอยู่ว่า จะแพงมากไปดีไม่ดีเนี่ย เออ คุณตัดสินใจให้ดีนะ แต่คุณได้เงิน <laughs> นะคะ แปลว่าอะไร ช่วงนี้ลัคนาราศีพฤษภ สายเทาๆ เออ จะพูดอย่างนั้นไม่ได้ ลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีโชคลาภ อ่า โชคลาภ จากการเสี่ยงดวงก็ใช่ จากการทำงานก็ใช่ หรือสิ่งที่กระทำก็ใช่ เออ นะคะ บางคนมีเรื่องของการเสี่ยงดวง เลขแบบไหน เลขซ้ำๆค่ะ เลขที่ซื้อมาเนิ่นนาน เลขบ้าน เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขอะไรที่คุณซื้อติดติดต่อมานาน เลขอายุคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีโชคนะคะ คุณอาจจะมีโชค เออ แต่งานดีนะคะ งานก้าวหน้า งานพัฒนา และงานเยอะนะคะ ใช้ความคิดเยอะ ทำงานเต็มที่ประสบความสำเร็จนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม มีโอกาสประสบความสำเร็จ อะไรที่ทำมาเนิ่นนานคุณเนี่ยไปถึงแน่นอน แต่สภาพจิตใจคุณอาจจะรู้สึกเบื่อ เซ็ง อยากไม่อยากวุ่นวาย อยากจะปล่อยวางมันไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้เรื่องของผลประโยชน์โอกาสมาเต็มๆ ในขณะที่ในเรื่องของความรัก สุ่มเสี่ยงนะจ๊ะ สุ่มเสี่ยง ต่อให้คุณอยู่เฉยๆอ่ะ มันอาจจะมีคนเข้าหามากมายเลยนะ บางคนมีแฟนอยู่แล้วก็สุ่มเสี่ยงซ้อนๆเลยอ่ะ ดูเด็นะคะ บางคนจะเจอคนมาคลั่งรักคุณต่อให้คุณอยู่เฉยๆ เขาก็รักคุณอ่ะนะคะ บางคนก็ ถ้าบอกว่าไม่มีเรื่องมือที่สองมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของความรักก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีอ่าแต่คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ทำไมแฟนรักจังอ่ะ แฟนเอาใจจังนะคะ ก็คุณมีเสน่ห์ไงนะคะ ใครโสดช่วงนี้โอ้ยฮอตประหลอดแตกก็ แต่ก็ต้องระวังนะคะ รักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ หรือคุณไปซ้อน คุณมีใครให้เลือกหลายคน คุณมีคนคบหลายคนจะไปรู้ได้ เห็นไหมคะ ไพ่กองนี้ความหมายดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็มี Empress สุขสบายนะคะ บริบูรณ์ ทุกอย่างจะมีความสำเร็จขอให้เชื่อมั่นตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นตัวเอง แล้วคุณจะแฮปปี้ แล้วก็ยิ่งทำงานกับเพศตรงข้าม มีโชคกับเพศตรงข้าม เอาว่าง่ายๆนะคะ ดวงดี โอ้โห เข้ากลุ่มเข้าสังคม ประสบความสำเร็จก้าวหน้า โอเค ดวงดีจ้ะ แต่นะคะ ธรรมะกับธรรมเลือกเอาให้ดีก็แล้วกัน ตัวใครตัวมันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินล่ะ โอ้โห การเงินแฮปปี้นะจ๊ะ ต่อให้เอ่อมันมีรายจ่ายบางอย่างนะคะ มีรายจ่ายบางอย่าง แต่บางคนจะมีโชคจากเรื่องของการงาน อ่า การงานคือการได้รับจ็อบเพิ่ม ได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่ม หรือได้ต่อยอดทางการงาน ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ การเสี่ยงดวงยังโดดเด่นนะคะ เออ อ่ะ โดยรวมโดยสรุปไพ่ขึ้นขนาดนี้ อึดทน ต่อให้จุกจิกวุ่นวายไปบ้าง แต่คุณจะสำเร็จนะคะ ทุกอย่างคุณต้องดูดีเข้าไว้นะ บอกไว้ได้เลยนะ อะไรที่เหมือนเดิมนิ่งๆ เรียบๆ จะไม่โดดเด่น แต่กรุณาปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ทำอะไรก็แล้วแต่มั่นใจเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงการสร้างแบรนด์ให้เข้มแข็งให้ดูดีอ่าเพื่อเสนองานแล้วคุณจะจบงานได้อย่างเต็มที่มั่นใจตัวเองอะค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนานเนี่ยคุณได้แน่นอนนะคะ โชคดีจ้า คำทำนายสำหรับลัคนาราศีพฤษภที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ เสน่ห์แรง แล้วก็โอกาสดีๆมาเยอะ เพราะฉะนั้นไพ่กองที่สอง อย่าได้น้อยหน้าเขานะ เออ ตั้งใจตั้งใจนะคะ อ้าว อุ๊ย ไพ่กองที่หนึ่งก็หกไม้เท้านะ หกไม้เท้าเนี่ยความสำเร็จเนี่ยกำลังจะไต่ไต่ยอดขึ้นไปนะคะ การทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีกลุ่มมีทีมมีพรรคมีพวกนะคะ หรือมี connection ที่ดีมันก็จะประสบความสำเร็จ และเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเติบโตไปหาพระอาทิตย์เห็นไหมไปหาพระอาทิตย์แสงอาทิตย์ อ้าว แปดเหรียญขึ้นอยู่กลางอยู่ใกล้ๆ เอาละสิ เนี่ยทำอะไรช่วงนี้ทำอะไรได้ตังค์ได้ตังค์เจ้าของยิ่งพวกทำงานแบบธุรกิจส่วนตัว หรือพ่อค้าแม่ค้าหรือพวกสายเซลล์ช่วงนี้ดีนะเอาสินี่นี่นี่เงินขึ้นนะเงินขึ้นจะเสี่ยงดวงดีไหมนะพฤษภดวงดีอยู่นะ อ่า เฮ้ยทำเป็นเล่นไป อืม โอ้ ดีอ่ะ <coughs> สามดาบสามดาบ หกเหรียญ โอเคค่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าในตำแหน่งนี้นะมันขึ้นสามดาบ ช่วงเนี้ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะมันอาจจะหนักจะเหนื่อยหรือบางทีเจองานหนักงานยากขอให้คุณเชื่อมั่นเถอะว่าชีวิตของคุณอ่ะมันกำลังเติบโตในขณะที่การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมต่อให้คุณมีปัญหา นะคะเอ่อในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมขอให้คุณเชื่อเถอะว่ามัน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 ไม่เหมาะที่จะทะเลาะกันนะมันต้องหาจุดที่สามารถร่วมมือกันได้มันถึงจะไปได้หรือระดับผู้บริหารช่วงนี้การทำงานของคุณค่อนข้างจุกจิกนะคะบอกแล้วว่าดาวเกตไปสัมพันธ์กับในเรื่องของการงานอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปอยู่ภพสุภามันมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องเครียดต้องกังวลค่อยๆแก้ปัญหาแล้วโอกาสสุดท้ายมันจะสำเร็จนะคะเป็นช่วงที่ต้องใช้เวลาเป็นช่วงที่อาจจะมีโปรเจกต์มากมายเลยที่มันจะต้องแบบโอ้โหมันสู้จริงมันลุยจริงแต่ข้อเสียสำหรับไพ่กองนี้ถ้าแม่หมอมองนะเอ่อลูกน้องลาออก นะคะหรือคนที่แบบทำงานเก่งๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนั่นแหละคือปัญหาของคุณหรือบางคนมีปัญหากับลูกน้องลูกจ้างลูกน้องเอ่อเป็นคนที่มีรู้สึกว่าลาพักอ่ามีความส่วนตัวสูงต้องหาวิธีปรับนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จช่วงนี้จะติดต่อการค้าการขายจะดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่การเจรจาจะเกิดความสำเร็จปัญหาอยู่ที่คนจะทำงานร่วมเท่านั้นเองหรือการทำงานเป็นทีมนะคะส่วนการค้าการขายช่วงนี้ออร่าโดดเด่นนะคะจะค่อยๆประสบความสำเร็จลูกค้าอะไรก็อุดหนุนได้ดีได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะคะหกเหรียญสามเหรียญพวกนี้โอกาสได้เงินสูงนะคะหกเหรียญเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือได้รับการ support การช่วยเหลือแล้วข้างๆคุณคือแปดเหรียญเพราะฉะนั้นคิดอะไรลงมือทำให้ดีนะคะแต่ เน้นย้ำในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนหมู่มากมันจุกจิกหน่อยแล้วดาวดาวในเรื่องของสี่ ห้า หกมันทับตัวนะคะอาจจะต้องวางแผนการคิดจุกจิกสมองแต่อะไรอะไรมันก็ไปในทิศทางที่ก้าวหน้านั่นเองนะคะนี่แค่เจอสามดาวก็เหนื่อยแหละเหนื่อยนะคะส่วนเรื่องของความรัก ความรักเหรอสำหรับไพ่กองนี้นะคะต่อให้ช่วงนี้คุณโสดหรือมีคนเข้ามาก็ตามคุณอาจจะคบในลักษณะเอ่อความเป็นเพื่อนนะคะความรักอาจจะหรือว่าเอ่อแบบเลือกได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดจะผูกมัดอะไรกับใครในช่วงนี้เพราะเสน่ห์คุณแรงค่ะนะคะบางคนยิ่งเปิดโอกาสเนี่ยคนจะเข้าหาคุณมากกว่าหนึ่งสองคนแน่นอนนะคะบางบางทีมีให้เลือกตัวคุณเองต่างหากอ่ะคุณอาจจะวางวางความสัมพันธ์ไปในลักษณะของความเป็นเพื่อน สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว คนที่มีคู่มีแฟนเนี่ย แม่หมอมองว่าแฟนคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการทำงานเยอะ หรือตัวพฤษภเองอะช่วงนี้ทำงานเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เออ ถ้ามีปัญหาปรับความเข้าใจกันนิดนึงน่าจะดีกว่านะคะ หลักๆคืออยู่ในเรื่องของการงาน แต่ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณคือหกไม้เท้า มันก็ค่อยเติบโต ยังไงก็ถึงเส้นชัย ยังไงกำลังจะเติบโตไปรับแสงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเจอปัญหาจุกจิก มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ช่วงนี้คุณอาจจะเจอโอกาสดีๆ เป็นช่องทาง เป็นโปรเจกต์นะคะ ก้าวหน้านะจ๊ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆไป รับรองสำเร็จจ้ะ ด้านอื่นๆดูแล้วไม่ต้องกังวลใจนะคะ นอกจากลูกน้องบริวารบ้าง การเงินก็ไม่แย่ค่ะ ไม่ด้อยนะคะ การเงินเนี่ย บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายหนักก็จริงนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันมันควบคุมได้ คุณทำงานได้ดีอ่ะบางคนอาจจะวางแผนจับจ่ายใช้สอยลงทุนอะไรพวกนี้คุณคุณวางแผนของคุณได้ดี เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณบางคนอาจจะได้รับ เขาเรียกอะไรอะ ผลลัพธ์จากการแบบหยาดเหงื่อแรงงานอะเออนะคะ อาจจะได้ค่าคอมค่าในหน้าหรือค่าแบบค่าทิปค่าคอมมิชชั่นในช่วงนี้ด้วยซ้ำดวงดีนะคะ เพียงแต่มันค่อยเป็นค่อยๆไป มันจะไม่ใช่แบบอารมณ์ประมาณพุ่งอะพุ่งเลยนะคะ ทุกอย่างต้องอิงผู้คน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในระดับความมั่นคงแล้วคุณจะเจอเส้นชัยของคุณแน่นอนค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีพฤษภที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ อืม ดูซิ วิ The Star นะจ๊ะ ช่วงนี้โดดเด่นอ๋อ ช่วงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้ แต่ถ้าในอีกด้านหนึ่งนะ อยากได้อะไร ช่วงนี้ใจเย็นๆ อาจจะรอสัก นิดหนึ่งนะคะ เป็นช่วงแบบต้องรอนะคะ แต่เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง อุ๊ย ใครมีความรักเก่า คนรักเก่า หรือมิตรภาพเก่าๆ อาจจะกำลังกลับเข้ามาช่วงนี้นะ หรือ connection นะคะ ลูกค้าเก่าๆ หรือคนที่เคยดีลงาน ก็กลับเข้ามาช่วงนี้นะจ๊ะ ดูดีๆ อ๋อ ดวงดีอยู่นะ นั่นนะคะ อุ้ยงานเยอะนะเนี่ย <laughs> โอ้ยงานเยอะ งานเยอะ งานเยอะ เอ๊ อ่ะไพ่กองนี้นะ เด่นๆชัดๆเลยนะพอขึ้นอย่างนี้นะไพ่บอกเลย อะไรก็ตามที่คุณกำลังที่จะให้มันสำเร็จในเดือนนี้บางอย่างอดทนรอนะคะมันเป็นช่วงของเดือนการทุ่มเท การทำอะไรก็แล้วแต่หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยตำแหน่งลูกน้องบริวารอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่แบบแบบช่วยกัน support ได้ดีอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการควบคุมงานหรือบางคนช่วงนี้งานเยอะผู้หลักผู้ใหญ่ให้งานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วทรัพยากรบุคคลการทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยมันยังไม่ค่อยลงล็อกลงตัวบางคนรับมากกว่าหนึ่งหน้าที่นะคะเป็นช่วงของการเซตทีมแต่ทุกอย่างจะสำเร็จนะทุกอย่างจะสำเร็จแต่ทุกอย่างต้องรอนะคะหรือบางคนอาจจะรองานโปรเจกต์ใหญ่ๆช่วงนี้อาจจะโอ้โหการทำการบ้านค่อนข้างเยอะนะคะเอ๊ะเมื่อไหร่จะใช้สำเร็จทุกอย่างเนี่ยใช้เวลานะแต่เชื่อเถอะว่าการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การสร้าง connection หรือการทำงานอย่างเต็มที่มันจะมีผลตอบรับตอบแทนที่ดีเกิดขึ้นมาภายหลังนั่นเองนะคะเนี่ยไพ่แบบนี้ไม่ได้ว่าไม่สำเร็จแต่รอค่ะใช้เวลานะคะใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนชีวิตหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะอดทนให้มากและวางแผนให้ดีสุดท้ายแล้วยังไงความสำเร็จมันรอคุณอยู่เนี่ยนะคะเพราะสิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากจะสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กใช่ไหมช่วงนี้เป็นช่วงการจัดการเปลี่ยนแปลงอดทนอุทิศตัวทำเต็มที่เดี๋ยวความสำเร็จมาแน่นอนแต่เมื่อมี Lover นะคะ Lover คนจะเมตตาดีค่ะดาวสวยด้วยดาวโคจรทับลัคน์ได้ดีนะคะยังไงก็ตามอย่าชิลมากนะคะอย่าพักผ่อนมากอย่าสันโดษมากจนเกินไปนะคะเอ่อ connection ดีๆเขาก็ยินดีจะช่วยเหลือคุณเออหรือถ้าแบบเป็นสายมูนะถ้าสิ่งถ้าสายมูช่วงนี้ก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญค่ะบางคนอาจจะเป็นช่วงการแบบเออถือศีลเอ่อกินมังสวิรัติอะไรอุทิศตัวให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับความเมตตาการช่วยเหลือที่ดีนะคะส่วนใครมีลูกน้องบริวารคุณต้องมีพระเดชพระคุณคอยควบคุมดูแลนะคะแล้วก็ต้องมีทั้งพระคุณด้วยอะไรอะไรจะได้การช่วยเหลือการ support นี่ไพ่แห่งการช่วยเหลือนะคะไพ่ดีนะมีความสำเร็จรอง่ายๆนะคะส่วนเรื่องของความรักบอกไปแล้ว ใครมีปัญหาก่อนหน้านี้ห่างหายกันไปคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาค่ะนะคะหรือคุณเป็นคนที่โสดช่วงนี้คนโสดคนโสดมีเสน่ห์นะคะแต่ว่าอาจจะมีคนมาขายขนมจีบมีคนมาหาความขอความรักจากคุณคุณอาจจะช่วงนี้เลือกด้วยนะคะคนที่เข้ามาต้องเก่งต้องใช่จริงคุณถึงโอเคนะคะแต่ดวงความรักโดดเด่นสำหรับคนที่บอกไม่มีปัญหาเรื่องของความรักรักกันดีอยู่แล้วแม่หมอแนะนำนิดนึงถ้ามีโอกาสนะคะชวนกันไปพักผ่อนอ่าไปเที่ยวไปท่องเที่ยวเดินทางหรือการทำบุญอะไรร่วมกันจะยิ่งส่งเสริมดวงของความรักได้ดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยดูสินะ การเงินดูดูดูแบบนี้การเงินแปลว่าอะไรภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายอาจจะมีหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการ support การช่วยเหลือใครแต่การงานของคุณค่อนข้างโอเคจะมีเวลาใช้เงินหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะงานก็เยอะนะคะหรือต่อให้คุณมีภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะจะใช้เงินเยอะเท่าไหร่ก็ตามชีวิตของคุณไปได้แน่นอนนะคะอันนี้ไพ่แห่งการช่วยเหลือ support เนี่ยการดูแลเพราะฉะนั้นดวงคุณดีอยู่นะไม่ใช่เล่นนะเพียงแต่หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวก็นะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอไพ่ใหญ่ major ขึ้นถึงห้าใบแปลว่าช่วงนี้คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะการเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนชีวิตเลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวอดทนรอใจเย็นๆทำอะไรช่วงนี้ทำเต็มที่แต่ผลลัพธ์อาจจะต้องรอหน่อยเท่านั้นทุกอย่างปลายทางคือความสำเร็จการ support ช่วยเหลือที่ดีอย่าลืมนะใครสายมูเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโชคดีค่ะ